สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ วันนี้ป๊อปพาเพื่อนๆนะคะมาดูต้นไม้บ้าน Pop Channel นะคะ อันนี้เรากำลังจัดเรียงนะคะใหม่ อันนี้เป็นบอนสีนะคะ ปีกกินรี บอนเก่านะคะเพื่อนๆ ใบใหญ่มากค่ะ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ เนี่ยค่ะ ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาต้นไม้นะคะมาจัดเรียงกันไว้เป็นระเบียบอยู่โซนนี้โซนเดียวเลย นี่นะคะ บอนสีนะคะ ตรงด้านนู้นยังรกอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องรื้อแล้วก็มาจัดเรียงใหม่ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ พามาดูต้นไม้สวยๆนะคะ วันนี้รื้อย้ายสวนใหม่แล้วก็เรียงต้นไม้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูตอนที่เราจัดเรียงต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้นไม้นะคะรกแล้วก็เยอะไปอยู่ตรงด้านนู้นนะคะ เต็มไปหมดเลย เราจะมาจัดเรียงให้อยู่โซนนี้แบบเป็นระเบียบนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้แวะมาทักทายหลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะ ถ้าใครที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ